หลายคนสงสัยว่าบับโบคืออะไรอ่ะ
คำว่า babbo ก็แปลว่าพ่อค่ะ เป็นภาษาท้องถิ่นที่เมืองฟลอเรนซ์ที่อิตาลีก็คือ
เป็น
ค่ะ
babbo
บับโบ
บับโบเหมือนแบบป้าป้าอย่างเงี้ยป้าป้า
babbo babbo ใช่ป๊าป๊า
ป้าป้า
ซึ่งซึ่งเป็นร้านของคุณพ่อคุณเอหรือเปล่าหรือไม่เกี่ยว
ใช่ เอาไม่ใช่ค่ะ เป็นร้านของสามีค่ะ
อ๋
อ๋อ
อ่ะ
อ
สามีเป็นคน
แปลว่านี่คือสูตรสามี
ใช่ค่ะใช่
สามีเป็นเชฟอยู่แล้วไหมฮะ
สามีก็ปกติทำอาหารให้เพื่อนๆทานอยู่แล้ว แล้วก็มีหุ้นส่วนร้านอาหารอยู่แล้วค่ะ อันนี้จะเป็นสูตรดั้งเดิมนะคะ เป็น homemade ของทางอิตาลีภาคกลาง
คือ
แล้วส่วนวัตถุดิบทั้งหมดเนี่ยเรานำเข้ามาทั้งหมดเลยป่ะ
import เข้ามาทั้งหมดเลยเนี่ยค่ะ อย่างวัตถุดิบที่เห็นเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชีสเป็นซาลามี่
ชีส
เป็นเห็ดทรัฟเฟิล เป็นเห็ดพอร์ชินี่นะคะทุกอย่างเรานำเข้ามาทั้งหมดเลย
อืมอืม
พูดยังไงก็จะไม่รู้หรอกถ้าไม่ชิม
ค่ะ
ค่ะ
อะไรที่ขายดีอ่ะในร้านอ่ะ
อืม
ขายดีเป็นอันดับหนึ่งเลยก็คือพิซซ่านะคะ
อ๋อพิซซ่า
ถัดมาก็สปาเกตตี้ลาซานญ่า
อันนี้คือลาซานญ่า
นี่ใส่บัวเหรอ
เพนเน่
อันนี้จะเป็นเพนเน่ใช่ค่ะ
เพนเน่นะคะ
เพนเน
เพนเน่เพสโต้
่
เพสโต้ของเราเนี่ยจะเป็นสูตร homemade ที่เราทำเองก็คือเราจะเอาเอ่อเขาเรียกว่าโหระพา โหระพาฝรั่งอะนะคะ
อืม
อ๋อ
มาโขลก แล้วก็มาปนกับเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อ
อ๋อ
อืม
ลูกสน แล้วก็อัลมอนด์ถั่วอัลมอนด์นะคะ แล้วก็เอ่อเม็ดฟักทอง แล้วก็ใส่กับกุ้งอะค่ะ
อ
อืมอันนี้จะเอานี้
นะคะ
ืม
จานเท่าไหร่
หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท
มาที่พี่อ่านกินแล้วปากดำเนี่ยมันคืออะไรอะคะเนี่ย
ปากดำมาก
นี่คือ original แท้
ไหนดูสิ
ๆ ของเราก็คือเฟตตูชินี่ squid ink ซีฟู้ดนะคะ ก็คือเส้นเฟตตูชินี่หมึกดำนะคะซีฟู้ดของเราเนี่ยหมึกดำเนี่ยเราจะใช้หมึกดำจริง
อืม
ๆ ของปลาหมึกอะค่ะ
อ๋อนึกว่าที่ใช้เขียนปากกา
อ๋อ อันนี้เท่าไหร่เนี่ยบึกดำเนี่ย
หมึกดำหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ
โอ้โหไม่แพงเลยอ่ะ
เออขายราคาไม่แพง
มัน
ค่ะ
แล้วข้างๆอะคะ
อ่า
อันนี้
ข้างๆ อันนี้จะเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่า
คาโบนาร่า
แต่ว่าสูตรของเราเนี่ยจะแตกต่างจากที่อื่น
เอออันนี้มันดูไม่ค่อยครีมเนาะ
ใช่ เพราะว่าถ้าเกิดเคยทานมาสปาเกตตี้คาโบนาร่าเนี่ยจะ creamy มากก็คือใส่ครีมแต่ว่าสูตร
ใช่ใช่ใช่
original ดั้งเดิมของเขาเนี่ยจริง ๆ แล้วก็คือไข่ค่ะ
ไข่แดงใช่ไหมคะ
เราใช้ไข่ไข่สามฟองด้วยกัน แต่ว่าสปาเกตตี้คาโบนาร่าของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเอากลับไปทานที่บ้านเนี่ย
ค่ะ
ห้ามอุ่น ห้ามเข้าไมโครเวฟเพราะความที่เป็นไข่สด
ทำไมคะ อ๋
อ๋อมัน
พอเข้า
อ๋อมันก็จะ
จะสุกมันจะ
ไมโครเวฟจะ
สุก
สุกขึ้น
แข็ง
อ
อ๋
ไปอีก
ใช่ค่ะใช่
อ
มาที่พิซซ่าถาดนี้มันมีหลายหน้าเลยใช่ไหม
พิซซ่าถาดนี้จะมีทั้งหมด สี่ หน้านะคะ ก็อย่างที่เห็นสีเหลืองๆนะคะ
อ่า
อันนั้นจะเป็นหน้า four cheese นะคะ ถัดไปสีดำอันนี้จะเป็นสูตรของร้านเราเองก็คือเป็นเห็ดพอร์ชินี่นะคะ
อ
อืม
ปนกับเห็ดทืรัฟเฟิล
ม อื
นะคะ เราจะปนสอง
ม
เห็ดด้วยกันเป็นเห็ดที่ดีที่สุดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นหน้าถ้าอเมริกันก็จะเรียกว่า
ซาลามี่เหรออ๋อ
เปปเปอโรนีอ่าใช่
เปปเปอโรนี่
แต่ว่าของเราก็คือซาลามี่
อืม
แล้วก็หน้าสุดท้ายที่เห็นอยู่ในถาด
อืม
พามาแฮม
นี้นะคะก็คือ Parma ham อย่าง Parma ham เราก็
อืม
import มาจากที่อิตาลีเลย
อ่าแล้วถาดข้างหน้านุ่นลานั่นน่ะ
ข้างหน้านี้จะเป็น mix cold cut ค่ะ ก็คือจะนำเขาเรียกว่าเป็นแฮมซาลามี่ชีส
Cold cut อืม
Italian sausage ที่ดีที่สุดนะคะ ในแต่ละเมืองของอิตาลีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แพงไหมน่ะ
ค่ะ ถ้าอันนี้จะ เก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ
โอ
อ
ก็คือเป็
ืม
้
นเป็นแบบ cold cut ใช่ไหม
เนื้อล้วนๆ
ใช่ค่ะรวม
อ่า
อ่ะอันนี้ไส้กรอกสไตล์
ค่ะ
อันนี้อันนี้อะไรนะฮะ
อิตาลี
อันนี้จะเป็นพิซซ่าซึ่งเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกันนัก เรียกว่าพิซซ่า Inferno นะคะหรือถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือพิซซ่า hell
เพราะ
อืม
พิซซ่าร้อนแรง
เพราะว่าสีมันดูเผ็ดน่ะ
อ๋อ
เผ็ดใช่ค่ะเผ็ด
เผ็ดใช่ไหม แพงไหม
ตัวนี้ก็จะเอ่ออยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาท
โอ้ยไม่แพงอ่ะโอ้โหมันจะถูกอ่ะไม่แพง
อุ้ยทำไมไม่แพงเลยอ่ะ
เพราะว่าตอนเราทำราคาเนี่ยเราทำให้เพื่อนๆเนี่ยฮะ
เลย
แล้วตอนที่ทำขายเพื่อนๆนะคือเพื่อนไปกินที่บ้านหรือเราส่ง
ส่งไปก่อนค่ะ Delivery แล้วตอนหลังเพื่อนก็บอกว่าอิตาเลียนเนี่ยคือต้องทานร้อนๆคือต้องทำแล้วทานเลย
จริง ถูกต้อง
อืม
เพื่อนๆก็เลยบอกว่าถ้างั้นฉันขอไปทานที่บ้านเธอได้ไหมก็บอกเอ๊ะบ้านเรามีเก้าอี้แค่แปดตัวเพื่อนๆบอกฉันจะขอไปทานก็เลยเป็นกลายเป็น chef's table ที่บ้าน
อื ม
ไม่คิดว่าจะทำเป็นร้านอาหารแบบเป็นร้านอาหารเหรอ
อืมเราไม่สะดวกอะค่ะเพราะว่า
สงสารสามีสงสารบับโบ
จริงๆก็ไม่ได้สงสารหรอกค่ะแต่ว่า
<laughs>
<laughs> เราทำกันเป็นแบบว่าครอบครัว
นอกจากของคาวแล้วของหวานก็มีเนาะ
ของหวานก็น่าทานค่ะใช่อันนี้ก็แบบของชอบเลย
อันนี้เป็น ภูมิใจนำเสนอนะคะก็จะเป็นทีรามิสุ
มันแตกต่างยังไงคะ
homemade เราทำเองก็คือทำเองทั้งหมดเลยนะคะก็คือไม่หวาน
เออ อ๋อ
ของเราจะไม่หวานค่ะทานแล้วไม่จะไม่รู้สึกว่าอุ๊ยน้ำหนักขึ้น
เออเออ
นะคะทานแล้วไม่รู้สึกว่าอุ๊ยอ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะใช่
บางคนเห็นอาจจะกลัวไงทีรามิสุอืม
อ่าร้านอยู่ที่ไหนคะช่วยฝากร้านนิดนึงค่ะ
ร้านนะคะจะอยู่ที่ ลาดพร้าวแปดสิบนะคะแยกยี่สิบเอ็ดนะคะก็สามารถที่จะโทรไปจองโต๊ะล่วงหน้าได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก หนึ่ง สี่ เก้า ห้า หก นะคะหรือว่าสั่งผ่านแอปพลิเคชันต่างๆก็ได้เพราะว่าตอนนี้เอกเข้า Grab นะคะเข้าวงใน
อืม
ไลน์ แมน Gojek นะคะแล้วก็ล่าสุดเป็นแอปไทยที่ชื่อว่าแอป Robinhood แล้ว
อืม
นะคะยังมีเมนูอีกหลากหลายมากมายประมาณสามสิบเมนูเห็นแล้วเป็น
อืม
homemade แต่มีสามสิบเมนูอย่างที่คุณอ่านทานเนี่ยอันนี้ก็หาทานยาก
อร่อยมากเลยอะ
อะไรอ่ะ
อันนี้ขออนุญาตแนะนำนะคะ
ลาซานญ่าพี่
โอ้โห
ลาซานญ่าไก่งวง
ตายแล้วลูกจะต้องชอบมากเลยน้องพอต้องชอบมาก
หาทานยาก
ที่ต้มยำอมรินทร์